สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเพื่อนคู่คิดของธนาคารกรุงเทพจำกัดนะครับจักรยานนี่ช่วยได้มากทีเดียวสำหรับการออกกำลังกายและการไปซื้อของในระยะทางสั้นๆนะครับโดยเฉพาะตามหมู่บ้านสำคัญจริงๆถ้ายางแตกคุณทำไงครับ ดูรายการเราสิครับจะรู้ว่ายางแตกแล้วทำยังไงครับ
เมื่อรู้สึกว่าจักรยานลมอ่อนเร็วกว่าปกติ หรือรู้แน่นอนว่ารั่ว วิธีแรก คือต้องหารอยรั่วเพื่อซ่อมแซม การหารอยรั่วทำได้โดยหาเหล็กงัดยางนอกออกจากวงล้อซะก่อน เอายางในมาสูบลม แล้วแช่น้ำตรวจหารอยรั่ว ดูพรายน้ำที่ขึ้นจากยางใน จุดนั้นคือจุดรั่วที่ต้องซ่อมแซม เมื่อหารอยรั่วได้แล้ว ก็เอายางในมาขัดให้ผิวสากเพื่อติดกาวได้ง่าย นำแผ่นยางในเก่าๆ มาตัดเป็นแผ่นปะขนาดพอควร โดยทำความสะอาดและขัดผิวด้วยกระดาษทรายเบอร์สองเช่นเดียวกันกับผิวยางใน ปัดฝุ่นเศษผงยางให้เรียบร้อย ให้หน้ายางสะอาด ทากาวยาง ซึ่งหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียน หรือกาวปะจักรยานโดยเฉพาะ ซื้อได้ตามร้านจักรยาน ทายางในบริเวณที่รั่ว และทาแผ่นยางที่จะปะให้ทั่วทั้งแผ่น ทิ้งไว้ให้หมาดคือเกือบแห้ง แล้วปะยางทั้งสองเข้าด้วยกัน กดให้แน่นประมาณสัก ห้าถึงสิบ วินาที ยางก็จะติดกันเป็นเนื้อเดียว ถ้ายิ่งกดแน่นและนานก็ยิ่งดี แต่ถ้ายางรั่วบริเวณจุ๊บสูบลม หรือแผลที่รั่วมีขนาดใหญ่จนเรียกว่ายางแตก หรือเป็นยางในที่เสื่อมคุณภาพ มีรอยปริยาวเนื่องจากจอดทิ้งไว้นาน โดยเนื้อยางไม่ได้ปรับสภาพ ยางอาจเสียหายมากจนซ่อมแซมไม่ได้ ตามตำราว่าไว้ว่า ให้ซื้อเปลี่ยนทั้งเส้น
เห็นไหมครับทำได้ง่ายๆในตัวเองใช่ไหมครับปะยางรถจักรยานนี้ไม่ยากเลยนะครับ ถ้าคุณดูไม่ทันนะครับต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมอยากจะเป็นฮีโร่ของบ้านนะครับขอมาได้ครับที่ฝ่ายการประชาสัมพันธ์ธนาคารกรุงเทพจำกัดสำนักงานใหญ่สีลมครับเราจะส่งไปให้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ